อิหยังมึง
นางบีภาษีเฮ็ดอีหยัง
มึงสิเฮ็ดอิหยัง
ว่าลูกคือกันลืมเนี่ย ตะกี้นี้เขาถามอะไรนะ
กาแฟ
กาแฟบ่
Yeah.
อ๋อ พอดีพอดีงานบ้านเขานางบีก็เลยกด
Tu donnes à daddy ou non?
คุยงานค่ะ
Hum, hum, hum.
เดี๋ยวเด้อ
C'est bon? Mange d'abord.
ตาอยากหัว เนาะ
On mange, ok?
เปิดกาแฟ โอ้เนาะเออจังซี่กับมีเนาะมาเจ้าเนาะอ้าวมีอยู่สิบเซตแหละค่ะอยู่ในตะกร้า มีอยู่สิบเซตในตะกร้า ผู้ใดไว้กับผู้นั้นละเด้อได้ ไปเอาโลดโลดค่ะมือเจ้าขาหนึ่งแถมหนึ่งเอาหนึ่งสองสามเอาปักหมุดให้อีกหนึ่งรอบค่ะ ไปเอาเด้อ
Un peu Jaden.
นะคะ กับกาแฟหนึ่งแถมหนึ่งค่ะ อยู่ในตะกร้า
Un bisou à Bisous, bisous.
ไผ่ไว้ผู้นั้นได้
T'as dit la bobo? Oui.
ไผ่ไว้ผู้นั้นได้ค่ะ
Bobo.
หนึ่งแถมหนึ่งค่ะเหลืออยู่สี่เซตค่ะสามเซตแล้วค่ะในตะกร้ากับกาแฟหนึ่งแถมหนึ่งสามเซตอยู่ในตะกร้าเด้อมูเจ้าเด้อผู้ใดไว้ผู้นั้นได้เด้อมูเจ้าเด้อเสียตะกร้าออกเลยเด้อมูเจ้าเด้อขอบคุณนะคะ ทุกๆการสั่งซื้อ ทุกๆการสนับสนุนนะคะมูเจ้าขาสำหรับสินค้าของนางบีด้วยดีเสมอมา
C'est bon? Mm, bobo.
เนาะมูเจ้าเนาะ
Aïe.
ไปเอาเลยค่ะมูเจ้าขากับกาแฟซื้อหนึ่งแถมหนึ่งค่ะ กินกาแฟไปเมื่อกี้
Mm.
อร่อยมากๆค่ะ ขอบคุณนะคะ
Mange.
เบิดแล้วค่ะ
Mangez.
ขอบคุณนะคะนางบีเอาตะกร้าออกนะคะมุเจ้าขาสำหรับกาแฟ
Mangez, mangez.
ซื้อหนึ่ง
Mm.
แถมหนึ่งค่ะมุเจ้าขานางบีเอาตะกร้า
Wow,
ออกเลยเด้อ
wow, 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 wow.
ขอบคุณนะคะ เออนั่น เดี๋ยวสิไปส่งกินอีก
Bobo, oui, daddy la bobo.
What wrong?
Now I opened the bottle and he scared me.
When?
Last night.
So why you not careful? My God. เจ็บป่ะนี่
Oh, เจ็บเด้
Last night, so why have blood now?
No, because I don't know it's open maybe when I
ยาย
shower or something. บ่มีปัญหาบ่เป็นหยัง
มีพลาสเตอร์บ่ปกติคุณยายจะมีพลาสเตอร์เด้มีบ่หนู
เป็นหยัง
บ่ I when เปิดกวดกับอันนี้
เปิดขวดแล้วก็ฟ้าขวดบาด
นี่
อะไรอ่ะ
แล้วเขาเอิ้นว่าบาปบ่แพ้บุญ
บ่เป็นบาปเด้
ห่วย
อืมบาปบ่ปลาไหล
พอกินเบิดก้อนลูกอีหลี
No my God ไอ้สติ๊กฮู้เจเดนี่หิวอีหยังสิกินอีหยังไอ้สติ๊กฮู้
กินเบิดสุอย่างหนึ่งหันก็ยืนกินบักสม
ฮู้
กินส้มยัดเอายัดเอา เสร็จแล้วกินกล้วยสองเทือ กินกล้วยเสร็จมากินอันเข่ากินเข่าก็กินเอากินเอาตอนนี้มากินอัน เขาเอิ้นนี่อย่างนี้
Chestnut.
chestnut chestnut what is that?
It's a chestnut.
Chestnut เกาลัดเกาลัดมากินเกาลัดเบิดอีกถ้วยอันถุงหนึ่งกินกิน
บังบัง
วันนี้มื้อเช้านี่ขี่ออกมากองปันมาอีหยัง
ชิ้นใหญ่ บัง ชิ้นใหญ่ชิ้นใหญ่
แล้วทำไมต้องเลือกเอาแต่ชิ้นใหญ่ๆ
<laughs> แซ่บเด้
เลือกเอาแต่อันตอนใหญ่ๆตอนใหญ่ๆเนี่ยแม่
เอา mange d'abord ไอ้ non อืม
ปาดเข้ากันแฮง
มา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 
อยู่ไส
ข้าวเหนียว
ไป
ปลาแดกบอง
มองนี่บอกเอานิ้วขึ้นสิ
นี่เด้
ห่วย โบโบ is hurt daddy hurt เอาคือเป็นจังซี่
อ่ามึงเฮ็ดมึงเป็นจั่งซี้มึงเฮ็ดจั่งซี้ มีเล็บเหนียวเฮ็ดอิหยังบ่เป็น
มี เล็บเนี้ย
มีเล็บเหนียวล้างจานบ่เป็น นั่น
นายไม่ใส่ใส่เนาะดอกไว้
ฮะ
ขอบคุณครับ thank you เมียเด้อโอเค
มองไม่ใส่ใส่เนาะดอก
ไม่หนูไม่ได้หยิบจับหนูบ่
โอเค
นี่มันอยู่ใน
รู้เรื่อง
โอเค
กระเป๋านี่นี่
หนูบ่รู้
โอ้ยปัดถึงแล้วไอ้พวกบนนี้เอ็นดินดินโดดะดอกบนนี้
อืม
สร้อย
ฮะ
หนูไม่รู้ พี่เกิดไดแอร์เออเนาะพี่เกิดไดแอร์ อืม
หักเมียกู
ฟ้าวแต่โวยวายเลยนะ
มินี่มึงไก่อะไรมา
ไปหาซอยดู
อิหยัง
ซอย
ซอย
ซอยของพ่อใหญ่เลี้ยง
ซอยคอหมู
กินข้าวก่อนกินข้าวก่อน
ซอยคอหมูบ่ อ่ะ
ซอยซอยซอย
ซอยคอหมู
ใส่อหย่างพ่อ
เจ๊เจ๊ easy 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 Regarde for Jaden
เนาะ
อืม
อ่ะพระเจ้าขาสวัสดีค่ะ
เห็นแล้วซะอีกกระเป๋าหนึ่ง
นะ
แล้วก็ฟ้าโวยวายกูบอกแล้วว่ามันไม่มีใครเอา
นางบี
ครับ
มึงไก่อะไรมินี่
ขายอะไรขายทุกสิ่งทุกอย่างใครถามอะไรขายแต่ว่าเปิดให้ตามจำนวนที่เขาขอมาบ่ได้เปิดไว้ตลอด
มึง มึงบ่บ่ไก่หนึ่งปันบ้าน มึงไปเที่ยวกับกูมื้ออื่น
บ่ต้องซอยเด้อเฮ็ดให้ได้อยู่
มึงอยากไปบ่
บ่บ่ได้อยากไปไอสติ๊กเอาตรงไม่ได้อยากไปเที่ยวเลย
โอเค เป็น challenge ให้มึงเด้อมึงไก่หนึ่งพันบาท กูบ่ไป เที่ยว มึงไก่บ่ได้มึงไปเที่ยวกับกู
อยู่ใสบอกก่อน
ไม่รู้มึงอยากไปไส
กูไม่ได้อยากไปกูอยากอยู่บ้าน บอกอีหลีเลยไม่ได้อยากไปไม่ได้อยากเดินทางอีหลี
ไป โวอีหลีสิไป ไปวัดอีก อยู่จีน ไปสาธุ thank you
ใช่นะ
อือฮึ
เอ้
เอาไปสามชั่วโมงกับเครื่องบิน
ย ยูอย่ามาลื้อของพี่สิ
ใช่นะ
เออจีน
เออไปไปไปเอาไปไป
No I not go
โอเค
ฮ่องกง you mean
เจเดน
เออ
ฮ่องกงมันเป็น
เรียน
ไปเลย
เขตปกครองตนเอง
เออฮ่องกงฮ่องกงอ่ะ
เออมึงก็แค่พูดฮ่องกง มันเป็นประเทศจีนก็จริงแต่ว่ามันเป็นเขตปกครองตนเองซึ่งฮ่องกงเขาชอบให้เรียกว่าฮ่องกงเขาบอกมาไข่เอิ้นจีน
ติ้ง ติ้งเลอะเลอะ
They not like to call China จังซี่
โอเคโอเคโอเคขอโทษเด้อขอโทษคร
มึงัก็พูดให้เคลียร์
บ ฮ่องกงครับ
กูไม่ไป
มึงสิไป
กูไม่ไปไอ้สติ๊กว่าอีหลีนางบีไม่ไป
มึงบ่ไก่มึงบ่ไก่หนึ่งปันกงกูสิซื้อเครื่องบินให้มึงกับมึงไป
ซื้อเครื่องบินให้กูปัดว่ามึงบอกเป็นแต่รวยเป็นมหาเศรษฐีระดับโลกแท้
เจเดนหมวยไปแล้วหมวย
เออ
อ่ะจีราฟจีราฟ
นี่สิ
บ่ไปดอกไม่ไม่ไป
เออ
เออบอกคุณยีราฟค่ะ
ครับครับครับ
อย่าเฮ็ดเด้อ
อย่าเฮ็ดอะไร
ครับ
อย่าอย่าจองตั๋ว
ครับ
อ๋อ yes กูสิเฮ็ดเด้
เฮ็ดเฮ็ดหยังสติ๊กให้กูทำเนี่ยมึงจะ
ครับ
ไปกับเมียมีเวลา
เอาเงินที่ไหนมึงบ่มีเงินมึงบ่มีเงิน
มีนิดหน่อยมีบ่หลาย
สงสัยไอ้สติ๊กชอบฮ่องกง
อืมชอบไปเที่ยวกับเมียเจนซี่วู้
นางบีก็ชอบแต่ว่า
มือเจ้าเมียมากมาก
แต่ว่ามื้อเจ้าขามันต้องมีเวลาอันเหตุการณ์เหตุงาน
มากอีหยัง มาก เออ
บ่บ่บ่ขายบ่ได้หนึ่งพันกูก็บ่ไปคือกัน
เออมึงไป
มึงมาจะเนี่ยทุกคนรู้ไหมว่ารอบที่แล้วน่ะสติ๊กเป็นคนจัดการจองตั๋วทุกสิ่งทุกอย่างเด้มือเจ้าขาพอจองตั๋วทุกสิ่งทุกอย่างได้เข้าตัวได้เข้าตัวเออ
ซื้อเครื่องบิน ซื้อเครื่องบินซื้อโรงแรม ซื้อเครื่องบินซื้อโรงแรม
ทุกสิ่งทุกอย่างเบิดแล้วมาบอกว่ากูจองตั๋วไปอันไปอย่างก็ไปฮ่องกงแล้วเด้อว่าซั่นเขาเฮ็ดเบิดทุกอย่างเลยนางบียังไม่ได้อยากไปไอ้สติ๊กขอเฮ็ดงานก่อน
เอ้าสรุปแล้วมึงอยู่ปุ่นมึงบอกมากหลาย
กูมักอยู่แต่ว่าตอน
มีเวลากับผัวเจนซีมากหลายมี
กูก็บอกว่ามักแต่ว่าตอนนี้กูบ่ทันได้อยากไป
ผัวดี
โดน
มึงเป็นอะไรมึงเป็นอะไรมานี่เลย
บอกกูปวดขี่บักควย
ไปกูสิซื้อ ticket ให้ฮ่องกงกูสิซื้อตั๋วให้มึงมึงสิไปฮ่องกงมื้อนี้นั่นโทรศัพท์แตก
เต้า
Oh my god เมียเจนซี่สวัสดีทุกคนเด้อสวัสดีครับวันนี้สิไปตัดผมครับเบิ้งผมเหนียวมาก อีหลีนางบีเครียดเด้ <coughs> ป้า so handsome you you are handsome ขอบคุณครับ มื้อนี้สิไปตัดผมหมู่เจ้า บ่บ่เฮ็ดผมเด้อบ่ต้องเฮ็ดผมมื้อนี้สิไปตัดผมสิไปร้านตัดผม What impressed you most about going to Hong Kong? อ๋อ I like it like something different and spend time with me อะเด้อดีเด้ออยู่กับเมียผม อยู่กับเมียกู สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับหนึ่งพันหนึ่งร้อยคนสวัสดีเด้อเอามือโจอยากได้อิหยังบอกไอสติ๊กไอสติ๊กสิปัตตะกาเด้อ